สวัสดีครับ วันนี้จะมา คุยให้ฟังถึงวิธีดูแลเส้นเลือด ในผู้ป่วยบาดเจ็บ Extreme หมายถึงคนไข้ที่ช็อกใกล้ตายอยู่หรือเสียเลือดมากๆ เวลามีการบาดเจ็บต่อเส้นเลือดที่แขนและก็ขาแล้วเนี่ย จะได้ตัดสินใจถูกว่าเส้นไหนผูกได้ เส้นไหนควรจะเก็บไว้นะครับ โดยขอเริ่มจาก upper extremity ก่อนนะครับ ถ้าเอาแบบสั้นๆ ง่ายๆ เส้นเลือดที่อยากให้เก็บเป็นหลักนะครับ axillary artery กับ brachial artery ส่วน ที่สามารถผูกได้ครับตั้งแต่ subclavian ลงมาเลย นะครับ radial ulnar นะครับ พวกนี้สามารถผูกได้ แต่ radial กับ ulnar เนี่ยเลือกผูกเส้นใดเส้นหนึ่งนะอย่าผูกพร้อมกันสองข้างไม่งั้นเดี๋ยวมือจะตายซะ ส่วนเส้นอื่นๆที่เป็นเส้นฝอยๆเนี่ยขอ ละไว้ว่าสามารถผูกได้เลย ตัว subclavian เนี่ยสามารถผูกได้เพราะแถวๆเส้นเลือดแถวหัวไหล่เนี่ยมี collateral circulation เยอะมากจน ไม่เป็นการรบกวนต่อ การรอดอยู่ของมือ แต่หากผูก subclavian artery ไปเนี่ยอนาคตหากคนไข้ใช้อาจจะมีปวดบ้างใช้งานเวลาใช้งานมากๆ แต่ก็สามารถใช้การได้ดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับ upper extremity คร่าวๆก็ประมาณนี้จะสังเกตดูได้ว่าตรงที่แยกเป็น 2 อันเนี่ย สามารถจัดการผูกไปได้เลยนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็ผูกได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้คือ part ที่อยากให้เก็บคือ axillary ถึง brachial artery ส่วนตัว lower extremity นะครับ ขอพูดถึงเรื่อง arterial ก่อน ตัวที่เราอยากจะให้เก็บนะครับ คือตั้งแต่ common iliac external iliac femoral แล้วก็ popliteal artery ตรงนี้ลงมาเนี่ยเป็นเส้นหลักที่ไปเลี้ยงขานะครับ ส่วนตรงอื่นที่มันแตกแขนงออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ internal iliac นะครับ profunda หรือ deep femoral พวกนี้ผูกได้ หรือที่ต่ำกว่า popliteal ลงมา ที่แบ่งแยกออกเป็น 3 เส้นอะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยขาคนไข้เนี่ย มีเส้นเดียวดีๆนะครับ ที่ใต้เข่าเนี่ยก็พอแล้วสำหรับการทำให้ขาอยู่รอดได้ ถ้าเก็บได้ 2 เส้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ทั้งหมดเนี่ยผมกลับมาอีกที พูดในเฉพาะคนไข้ที่ extreme นะครับ คนไข้ที่แบบใกล้ตาย คนไข้ที่ช็อกอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ตัว common iliac external iliac femoral artery และ popliteal artery ต้องพยายามอย่าผูก เพราะถ้าผูกแล้วโอกาสที่เราจะสูญเสียขาก็จะสูงมาก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นขาหรือแขนนะแขน 2 ตัวนี้ ขาอีก 4 ตัวนี้นะครับ ถ้าจำเป็นที่คิดว่านึกถึงการผูกให้นึกถึงการทำ temporary shunt ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาคนไข้เข้า ICU refer หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้คิดถึงการทำ shunt เป็นหลัก พอทำอย่างนี้แล้วโอกาสที่ขาคนไข้จะรอดในอนาคตก็มีมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของ venous injury นะครับ ทั้งแขนและก็ขาเนี่ยสามารถผูกได้หมดเลย ผูกได้ทุกเส้นใน extreme condition แต่อย่าลืมว่าแขนนะครับ ตั้งแต่ช่วง axillary ลงไปนะครับ ถ้าผูกเนี่ยโอกาสจะโดน fasciotomy ก็สูงมากนะครับ ส่วนขาผูกได้นะครับ vein นะผูกได้ตั้งแต่ common iliac อะไรลงมาเลย ซึ่งแน่นอนโอกาสที่จะทำ fasciotomy ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือคิดไว้ก่อนเลยว่าเอาง่ายๆ ว่า vein ทุกเส้นทั้งแขนทั้งขาเนี่ยผูกได้หมด แต่ต้องคิดถึง fasciotomy ไว้ด้วย ส่วน arterial supply ถ้าเกิดการบาดเจ็บในคนไข้ที่ช็อกอยู่คนไข้ที่ย่ำแย่ ฝั่ง upper extremity พยายามให้เก็บ axillary กับ brachial artery ไว้นะครับ หรือถ้าจำเป็นคิดว่าต้องผูก โอเค คิดถึง temporary shunt ไว้ก่อน ส่วนฝั่ง lower extremity สิ่งที่อยากให้เก็บคือ common external femoral และ popliteal artery นะฮะถ้าคิดจะผูกก็ใส่ shunt ไว้เช่นกัน ส่วนตัว vein หรือบางยิ่งที่ขาเนี่ยแนะนำให้ผูกนะครับ ให้ผูกมากกว่าซ่อม ต่อให้มีเวลาก็อยากจะแนะนำให้ผูก เพราะว่าต่อไปส่วนใหญ่ไม่นานก็จะตันเพราะมัน low flow นะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ arterial ที่เก็บไว้ก็มีที่วงกลมไว้แล้ว ส่วน vein ผูกได้แต่ให้คิดถึงการทำ fasciotomy ไว้ก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้สำหรับเส้นเลือดที่แขนขาครับ